โอเคทุกคน
เริ่มจาก ทำนี่ก่อนนะคะ
นะตรงนี้มาให้อยู่ในกล้องให้อยู่ในกล้อง
ทาแป้งก่อนนะคะ You can
เอาตรงนี้ดาริงไม่ได้อยู่ในเฟรมแล้วเถิบมาใกล้ๆ เถิบมาอีก โอเค
นี่นะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ อ๋อ
เสร็จแล้วนะ อีกอันหนึ่ง เราเริ่ม จาก
นี่ก่อน
นี้ก่อน
ลิปสติกอันนี้สองอันลิปสติก
ไม่ฉาก เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ
ก็เปิดอีกอายไลเนอร์
เดี๋ยวนี้คืออะไร
ดึงออกมา ที่กรีดตา ดำ
ไปแบบ ที่ตา
กรีดอย่างนี้กรีดตรงขอบนี้
ได้แล้วค่ะ
อันต่อไป
แล้วปิดตา
ดูค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มองเห็นไหมคะ
ว่าไม่ใช่ขาเลย
ต่อไป คิ้วค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็นคิ้ว เธอก็มาใกล้ๆไม่ดีหรอเนี่ยมาใกล้ๆ
นี่นะคะ อันนี้คิ้ว
อืม
คิ้ว แล้วหนูต้องเอาที่มัน
เจ็บ
ต้องเอาอันนี้
เจ็บ เจ็บ
ต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะคะแล้วเราก็ ปิดก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเติมคิ้ว นิดนึงนะคะ
ทุกคนคะสวัสดีค่ะเด็ก5 ขวบนะคะกำลังจะมาแต่งหน้าให้คุณแม่นะคะ แต่งเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวกันนะคะทุกคน
คุณแม่40 ขวบมี42 ตัว
มี42ตัว40ขวด40ขวดเหรอ ไม่ใช่เหรอ
40
40อะไร40
40 ขวบ
40 40ขวบ นึกว่า40ขวดเมาเลยนะถ้า40ขวด
40 ขวบ
อืม
ลองเลย
นี่นะคะฝีมือโดยมืออาชีพนะคะช่างดาริงค่ะ
จ้างไหน
โอ้ช่างดาริง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องดาริงด้วยนะคะ ค่ะอันนี้กำลังแต่งหน้านะคะเดี๋ยวประณีตมากค่ะเป็นช่างที่แบบว่าใส่ใจกับผิวหน้าของลูกค้าดูแลดีดีอืม
เมื่อวันก่อนก็
อืม
ตอนกลางคืนก็ทำผมเมื่อวันก่อนตอนกลางคืน
อืม เมื่อวันก่อนก็ทำผมแล้วได้อัดคลิปวิดีโอลงไหมล่ะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่า
ก็ทำผม ตอน 4 ขวบ
อ๋อตอน4 ขวบ
มันก็4 ขวบหรือ5 ขวบ
เอออ่ะต่อไปค่ะ
ติด ลิปสติกสีมือหนูก่อน อุ้ยไม่เอาลิปสติกสีมือหนูเลย
อืมอืม
นี่คือลิปสติก
ให้ดูใกล้ๆเอาให้ท่านผู้ชมดูใกล้
นี่ก็คือลิปสติก
ๆแล้วจะใช้อันไหนก่อน
นี่ก็คือลิปสติก ต้องเอาสีนี้ รองพื้นก่อน
อ๋อสีนี้รองพื้นก่อนโอเค
แต่ลองดูว่ามันแดงแจ๊ดต้องทาผิวตรงนี้ก่อนว่ามันจะแดงแจ๊ดไหม
เอาทาเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆปั๊บให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ
เฮ้ยนี่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ถูลงไป
ถูลงไป
สีชมพูอ่อน
ให้เขาดูสิ
ชมพูอ่อน
อืม
มันมดกัดเลย สามารถแกล้งพ่อได้
อ่ะขั้นตอนต่อไป อืม
เนี่ย
อืม
มันอะไร
แม่ว่านั่งหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าเอาเปลี่ยนสลับที่ให้เขาดู เอาตรงนี้แหละ ระวัง โอเคมาใกล้
อันไหนลิปสติกอะแม่
ๆนี่ไงลิปสติก
เฮ้ยลงไปแล้ว
อันนี้
เอ้ยลืมทาปากแม่
นะช่างแต่งหน้ามีการลืมทาปากด้วยค่ะทุกคน
ลืมจ้ะ
มีการลืมทาปากด้วยอ่ะ แล้วทำไง นี่เหรอเอาไม่เหรอไง
เฮ้ย อย่างนี้
เอาให้ท่านผู้ชมดูด้วยทำยังไง
อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
ต้องทำยังไง อ๋อต้องทำอย่างนั้น
<laughs> แป๊บนึง
นี่เหรอ เอาบังกล้องบังกล้องมาทางนี้เลย บังกล้องอืม
แป๊บนึงนะ
อืม อืม นี่เหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยสวยมากสวยยัง เอายัง เอาดีๆเอาดีๆเอาสวยๆ
แม่จอยอย่างนี้
เอาดีๆ อ่ะให้ท่านผู้ชมดู อืม
ยังไม่เสร็จตรงข้างบนด้วย
ยังไม่เสร็จ อืม ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชม
อันนี้รองพื้นอยู่นะ
รอดูก่อน ไหนมองไม่เห็น
อันนี้รองพื้นอยู่
อ่ะฮะ
เป็นสาม
เอาดี
ต้องถ่าย เจ็ดเดี๋ยวอันต่อไปก็ไม่ อันต่อไปก็รองพื้น
ๆอืมต่อไปก็รองพื้น
อันต่อไป ก็ รองพื้น
แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคะ
ลิปสติก
อือฮึจ้ะ
อันนี้ไม่แตกนะอันนี้ทำให้แตก แต่อันนี้
อืม
ลิปสติก
เนี่ย
ไม่ใช่
มีแค่นี้
มันมีแค่สามมันมีสามอัน
แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้สามอันคือลิปสติกแค่นั้น
ไม่จอยถือ ไม่จอยถือ
อืม
อันนี้ลง
ให้ท่านผู้ชมดู
นี่นะคะอันต่อไป คืออันนี้ก็ลองพื้น เหมือนกันนะ
ค่ะ นี้นะคะท่านผู้ชมดูนะคะ ต่อไปคือการอะไรคะ
ปล่อย ต้องมาทากัน
ทาอีกแล้ว
อะไรลองดู
เอาให้เขาดู
แบบ คือ
เอามาวางตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
นี่นะคะ
ไหนอะมองไม่เห็น
อย่างนี้ นี่ อย่างนี้แล้วเราก็จะ มันก็จะยิ่งแดงเข้าไปถ้าล้างมันจะล้างออก มันมดแดง มันมดแดงกัด กับลืมพัด แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะจ๊ะคุณลูกค้า
มาวางตรงนี้ก็ได้
นี่
สวยเลย
พูดดังผิดคนเรียนเลย
อย่าพูดดัง
ก็จะไปร้านเสริมสวย
อ้าวไปร้านเสริมสวยทำไมอ่ะก็ช่างก็เสริมสวยให้อยู่นี่ไง
ก็ไปเอาอุปกรณ์เพิ่ม
ไปเอาอุปกรณ์ที่ช่างเพิ่ม
ไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ไปแต่งหน้าที่นู่นแล้วค่อยกลับมาจบ ไม่ต้องแต่งกันไม่ต้องแต่งที่นู่นก็ได้ไปนอนอยู่นู่นก็ได้
บอกท่านผู้ชมด้วย
แค่นี้นึงนะแค่นี้ แค่นี้
แค่นี้อืม
แล้วก็เราจะปิด ก่อนนะ
อืม อืม
เฮ้ยยังไม่ได้แค่นี้นะ เดี๋ยวจะมีลิปสติก อันใหม่มาต่อ ชื่อลิปสติกชื่อว่า
บอกให้ท่านผู้ชมได้ยิน
ลิปสติกชื่อว่าดูดี้อันเนี้ยก็ชื่อว่าดูดี้
เอาให้ดูใกล้
ขวดใหญ่มาก อ่านว่าลิปสติกดูดี้
ๆช่างแต่งหน้าโดยดาริงนะคะทุกคน
โอ้ตัวใหญ่มาก
อืม
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องทาแขนแล้ว มีการทาแขนลองดูก่อนเอาให้ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมไม่เห็น
นี่ก็สีชมพูอ่อนเหมือนเดิม
ไหน แต่ทำให้ปากฉ่ำเหมือนทาเหมือนฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนฉีดเฟนดี้มันจะฉ่ำมาก
มันจะฉ่ำ มันจะฉ่ำมาก
ตาม
ทุกคนดูนะคะ
เดี๋ยวหนูจะแต่งหน้าให้ตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยวยังเอาให้ลูกค้าเสร็จก่อนไหมคะ
ค่ะได้ มันก็เป็นแดงเข้ม มันแดงเข้ม
จิ้มแค่ครั้งเดียวก็ได้มั้ง เอามาทาแค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เออทาแม่งเข้าไปในฟันนู่น เอ้ย
เดี๋ยวลบฟันให้
เอ้ย ดูทายันฟันเลยนอนดู อืมช่างแต่งหน้าอะไรเนี่ย ดูท่านผู้ชม
ขอโท ษ
ดูมัน
ขอโทษ
ทายันฟันเลยอ่ะ
ขอโทษ
จบหรือยังคะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
จะเพิ่มให้อีกนิด
ยังไม่จบอีกอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้จะเพิ่มให้อีกนิดนึงนะ มัวแต่มองหน้าอะไร แม่ อันนี้ดินสอ
ไม่ใช่และดาริง แต่งหน้าให้เสร็จแล้วจบแล้วก็จะ
สมมติหนูเขียน แม่จอยเดี๋ยวแม่แต่งหน้าให้หนูด้วยนะ ไม่ขอบตาแล้ว จะระบายสี ระบาย เดี๋ยวมาถึงน้ำลาย
I'm making a vegetable soup. I'm making
จะแกล้งคนอื่น ทำไมขอบตาดำ
lemon juice.
ก็จะต้องแกล้งคนอื่นแม่นะว่าหนู
I
ขอบว่าแม่ขอบว่าหนูนอนกับแม่ขอบ ว่า ตอนแม่แต่งให้หนูแล้ว
เสร็จอันนี้คือผลงาน สวยไหมคะทุกคน
เหมือนค่ะ
นี่ค่ะตาค่ะตา อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะวาดดวงตาให้
วาดดวงตาอีกพอแล้วพอ
โอ้ยเดี๋ยวหนูวาดดวงตา
พอ
แกล้งพ่อวาดดวงตาแกล้งพ่อ
ไม่ต้องแล้วพอเลิกได้แล้วเดี๋ยวมันจะล้างออกยากมันจะล้างออกยากมาต่อไปตาเธอเอาเก้าอี้มาฉันจะแต่งให้เธอมาก
เค เริ่มจาก
นั่งลง
ปะแป้งก่อนนะ
ให้ท่านผู้ชมดู
ปะแป้งก่อนแม่ ขั้นตอนที่หนูทำ
เดี๋ยวฉันทำเองเธอนั่งเฉยๆเลยจ้ะ
แม่จะ
โอ๊ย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 
เดี๋ยว
ให้ท่านผู้ชมดูค่ะ
อันนี้
นั่นไงร่วงไปเลยจ้ะทน
เรียมขอโทษค่ะ เดี๋ยวอันนี้หนูทำเองว่าเดี๋ยวทำเป็นแล้ว จะดูแม่จอยดูให้หนูก่อนนะ แป๊บนึงนะ แม่จอยต้องเปิดแบบนี้ ด้วยแม่จอยต้องเปิดแบบนี้ แม่จอยต้องเปิดแบบนี้นะ
พี่ก้อนมันอะไร spicy spicy
ทำไมมันไม่ออกอะแม่ มันออก
ออกออกออก
ทำไมหนูมองไม่ ทำไมหนูมองไม่เห็นนะ ที่ทำไมหนูมองไม่เห็นนะ
Now,
เฮ้ยไม่ต้อง
เนาะ
Water. The onion and tomato, some
อ่ะมาต่อ เสร็จยัง
ยัง
พอแล้วพอแล้ว
the water.
อ่ะท่านผู้ชมดูอ่ะ
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนไม่ต้องเราไปขอบตาดำขอบตาดำขอบตาดำนะขอบตาดำ
นี่แค่นี้พอสวยได้เห็นนะสวยแล้ว
หนูต้องการให้ขอบตาดำเหมือนแม
ไม่ต้องไม่เอาไม่ดำขนาดนี้ต้องแค่นี้ถึงจะสวย
่ ต้องสองอันก็พอ
เดี๋ยวถ้าเลอะไปแล้วมันจะไม่สวยแป๊บนึงแป๊บนึงนะโอเคลืมตาได้ สวยละผ่านต่อไปคิ้วคิ้วก็มาอันนี้คือคิ้ว
ทำเอง
ไม่คิ้ว
I'm not good at English. No, I'm not good at.
ต่อไป
เดี๋ยวรองพื้นเหรอ
ลิปสติกค่ะทุกคนดูใกล้ๆกระจกสวัสดีครับด้วยดากอนสวัสดีครับเฮ้ยทำไมทำแบบนั้นนะ
เพียงพอแค่นี้ไปล้างปาก
พ่อมาแล้ว
ล้างปาก
ไปแล้วค่ะทุกคนแต่งหน้าวันนี้เราก็จะออกไปเที่ยวได้แล้วค่ะฝีมือน้องดาลิงทายันฟันเลยบ๊ายบายค่ะทุกคน
อะไรนะอะไรไม่เหรอ
ดูมันแต่งหน้าให้อัว
เธอสวย สวยมาก
ไลฟ์สดอะไรเนี่ย
มันแต่งหน้า
ดูดู
ไลฟ์สดแต่งหน้า
สวยมาก
เอาแม่โทรศัพท์ผมอะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
อย่าลบนะ ไปอย่างนี้แหละ
แม่